ดวงชะตาของชาวราศีธาตุลมซึ่งได้แก่ชาวราศีกุมภ์ ชาวราศีตุลและก็ชาวราศีมิถุนประจำเดือนกันยายนนี้จะเป็นอย่างไรมาดูกันได้จากคลิปนี้ครับ สวัสดีครับชาวราศีธาตุลมซึ่งได้แก่ชาวราศีกุมภ์ ตุลและก็มิถุนเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับมาเริ่มต้นกันเลยดีกว่าในเรื่องราวเกี่ยวกับการงานของชาวราศีธาตุลมกันนะครับ ไพ่ใบแรกปรากฏขึ้นนะครับ ใบที่2และก็ใบที่3นะครับของชาวราศีธาตุลมก็ต้องบอกว่าเรื่องการงานของชาวราศีธาตุลมประจำเดือนกันยายนนี้ถือว่าเป็นเรื่องราวที่ดีกันเลยทีเดียว3ไพ่ที่ปรากฏขึ้นมาเกี่ยวกับการงานของคุณถือว่าเป็นเรื่องราวดีๆที่คุณจะได้รับนะครับแล้วก็มีเรื่องราวของความสุขความบริบูรณ์และก็ความก้าวหน้าไปในทุกๆเรื่องกันเลยทีเดียวครับเกี่ยวกับการงานของชาวราศีธาตุลมถือว่านะครับในเรื่องราวเกี่ยวกับการงานของคุณของไพ่นะครับที่ปรากฏขึ้นมาดีทุกใบเลยทีเดียวแล้วก็นั่นหมายความว่าการงานของคุณในเดือนนี้ก็จะต้องพบเจอกับเรื่องราวดีๆได้ด้วยเช่นเดียวกันไพ่ใบแรกที่ปรากฏขึ้นมานะครับซึ่งสื่อถึงในสถานการณ์เกี่ยวกับในช่วงของต้นเดือนต้องบอกว่านะครับไพ่ใบนี้สื่อถึงในรูปแบบของชีวิตของคุณที่จะมีความก้าวหน้าเกิดขึ้นในเดือนนี้และคุณก็จะได้รับเรื่องราวดีๆเกิดขึ้นมีรูปแบบของชีวิตที่พัฒนาขึ้นเติบโตขึ้นมีการเปลี่ยนแปลงนะครับเกิดขึ้นได้ด้วยเช่นเดียวกันสำหรับใครที่คาดหวังการเปลี่ยนแปลงไม่ว่าจะเป็นการเปลี่ยนแปลงงานใหม่หรือใครคาดหวังเกี่ยวกับการเติบโตเกี่ยวกับสายงานที่คุณจะได้รับนะฮะหรือเรียกว่าเติบโตขึ้นนะครับเกี่ยวกับงานของคุณก็จะได้รับโอกาสนั้นเช่นเดียวกันนะครับไพ่ใบนี้สื่อถึงในรูปแบบของชีวิตที่จะต้องดีขึ้นแล้วก็จะได้รับเรื่องราวดีๆให้คุณได้รู้สึกชื่นมื่นชื่นอกและก็ชื่นใจและก็รวมถึงมีความคืบหน้าเกี่ยวกับการงานของคุณได้ด้วยเช่นเดียวกันจึงเรียกได้ว่านะครับก่อนหน้านี้ถ้าเกิดชาวราศีธาตุลมมีเรื่องราวเกี่ยวกับการติดขัดหรือมีเรื่องราวเกี่ยวกับอุปสรรคปัญหาเกี่ยวกับการงานแล้วก็ในเดือนนี้ก็ถือว่าคุณจะสามารถคลี่คลายลงไปได้อย่างแน่นอนนะครับเพราะไพ่ใบนี้สื่อถึงความคืบหน้าและก็การอัปเดตตัวเองเกิดขึ้นในเรื่องราวดีๆนั่นเอง ต่อมานะครับมาดูกันต่อนะครับสำหรับไพ่ใบที่2ของคุณก็ยังสื่อถึงรูปแบบชีวิตที่ดีๆอยู่นะครับไพ่ใบนี้ถือว่าเป็นรูปแบบของความสมบูรณ์แบบนะครับของการได้ใช้ชีวิตนั่นหมายความว่าครับใครคาดหวังเกี่ยวกับความสำเร็จเกี่ยวกับการงานเกิดขึ้นในเดือนนี้ก็ต้องบอกว่านะครับคุณจะได้รับการสมปรารถนาเกิดขึ้นใครคาดหวังการเปลี่ยนแปลงก็จะสามารถทำสำเร็จได้ตามเป้าเช่นเดียวกันนะครับเพราะฉะนั้นต้องบอกว่านะครับถือว่าในเดือนนี้คุณมีเกณฑ์การได้เฉลิมฉลองเกี่ยวกับการงานของคุณหรือคุณมีเรื่องราวดีๆเกี่ยวกับการงานของคุณให้เข้ามานะครับทำให้คุณมีความสุขบริบูรณ์พูนสุขอย่างเต็มที่กันเลยทีเดียวมีเรื่องราวชีวิตที่ได้เฉลิมฉลองมีเรื่องราวชีวิตที่ประสบความสำเร็จไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการประสานอะไรก็แล้วแต่เกี่ยวกับการงานของคุณหรือใครที่ทำธุรกิจอยู่ก็จะได้รับความสามัคคีกันเป็นอย่างดีมีคน support เกื้อกูลคุณเป็นอย่างดีเช่นเดียวกันนะครับก็ถือว่าในเดือนนี้ครับดีเหลือเกินนะครับเกี่ยวกับการงานของคุณ ต่อมานะครับสำหรับไพ่ใบที่3ของชาวราศีธาตุลมก็ถือว่ายังคงดีมากอีกเช่นเดียวกันนะครับไพ่ใบนี้สื่อถึงในรูปแบบของความก้าวหน้าของชีวิตที่คุณจะได้พบเจอนะครับเรียกได้ว่านะครับคุณจะเห็นโอกาสทองของคุณเกิดขึ้นในอนาคตหรือเรียกว่าคุณเห็นแล้วนะครับว่าชีวิตของคุณกำลังเติบโตได้อย่างแน่นอนเช่นเดียวกันนับจากนี้ไปส่งผลทำให้การงานของคุณนะครับในเดือนนี้ถือว่าภาพรวมทั้ง3ใบนะครับดีซะเหลือเกินนั่นเองครับฉะนั้นนะครับถ้าเกิดเป็นช่วงเวลานะครับในช่วงต้นเดือนนะครับคุณมีความคืบหน้าเกิดขึ้นเกี่ยวกับการงานอาจจะมีรูปแบบของการงานที่เหนื่อยนิดนึงเพราะเปรียบเสมือนกับว่าอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นนะครับแต่สุดท้ายนะครับการเปลี่ยนแปลงนั้นก็จะนำพาสู่สิ่งที่ดีกว่าหรือเรียกได้ว่าทุกๆอุปสรรคของคุณคุณจะสามารถแก้ไขปัญหาต่างๆให้พ้นไปได้เช่นเดียวกันนั่นเองครับในช่วงกลางเดือนนะครับก็ถือว่าเป็นเรื่องราวที่ดีมากๆลงตัวมากๆมีเกณฑ์การที่คุณจะได้พบเจอกับความสุขเกิดขึ้นเกี่ยวกับการงานอย่างเต็มที่ใครขอความช่วยเหลือนะครับเกี่ยวกับการงานของคุณก็จะได้รับการสนับสนุนมีความสามัคคีกันเป็นอย่างดีมีความเข้าใจกันเป็นอย่างดีนะครับใครทำธุรกิจอยู่ก็ถือว่าธุรกิจกำลังดีมากๆนะครับลงตัวกันสุดๆกันเลยทีเดียว เช่นเดียวกันนะครับในช่วงปลายเดือนก็ถือว่าความหวังของคุณหรือเป้าหมายของคุณเริ่มสำเร็จตามเป้าเกิดขึ้นนั่นเองจนทำให้คุณนะครับมองเห็นอนาคตที่ดีเกิดขึ้นมาอีกนะครับหรือเรียกได้ว่านะครับใครทำธุรกิจส่วนตัวอยู่หรือกำลังคิดจะทำอะไรก็แล้วแต่ที่เป็นเป้าหมายใหม่ๆนะครับคุณก็จะได้รับสิ่งนั้นคุณจะได้พบเจอกับโอกาสใหม่ๆเข้ามาสู่ชีวิตคุณจะมีเกณฑ์การได้เจอธุรกิจใหม่เช่นเดียวกันนะครับส่งผลทำให้นะครับในช่วงเดือนนี้ของชาวราศีธาตุลมประจำเดือนกันยายนเกี่ยวกับการงานของคุณนะครับถือว่าเป็นจุดที่ลงตัวกันเลยทีเดียวล่ะครับสำหรับการงานในเดือนกันยานั่นเองครับต่อมานะครับมาดูกันต่อดีกว่านะครับสำหรับในเรื่องการเงินของชาวราศีธาตุลมกันบ้างนะครับ สำหรับการเงินของชาวราศีธาตุลมในเดือนกันยายนนี้นะครับจะเป็นอย่างไรนะครับมาลุ้นกันเลยดีกว่าที่ไพ่ใบแรกของคุณกัน ไพ่ใบที่2นะครับ แล้วก็ไพ่ใบที่3ถือว่านะครับองค์ประกอบไพ่ทั้ง3ใบนะครับเป็นเรื่องราวดีๆเกิดขึ้นนะครับการเงินของคุณนะครับก็จะมีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จได้ด้วยเช่นเดียวกันเช่นกันกับการงานนั่นเองครับส่งผลทำให้ในช่วงเดือนนี้ด้านการเงินของชาวราศีธาตุลมถือว่ามีเรื่องราวดีๆเกิดขึ้นนะครับไพ่ใบแรกสื่อถึงการร่วมมือกันเป็นอย่างดีครับมีรูปแบบของการสานสัมพันธ์กันเป็นอย่างดีเรียกได้ว่านะครับใครรอคอยเงินอยู่หรือใครนะครับเฝ้ารออะไรที่เป็นเงินก้อนใหญ่อยู่นะครับก่อนหน้านี้คุณจะมีเรื่องราวของการที่เรียกว่าสำเร็จตามเป้าเกิดขึ้นนั่นเองเขาเรียกได้ว่านะครับไพ่ใบนี้สื่อถึงในรูปแบบของเงื่อนไขสัญญาต่างๆกำลังประสบความสำเร็จเกิดขึ้นแล้วนั่นเองฉะนั้นนะครับใครก่อนหน้านี้ที่รอคอยสัญญาด้านการเงินอยู่หรือรอคอยความคืบหน้าเกี่ยวกับการเงินอยู่ในเดือนนี้จะได้รับความคืบหน้าเกิดขึ้นและก็จะสามารถที่จะมีความสำเร็จเป็นชิ้นเป็นอันเกี่ยวกับการเงินที่คุณรอคอยได้ด้วยเช่นเดียวกัน จึงเรียกได้ว่านะครับการเงินของคุณนะครับในสำหรับใบแรกถือว่าเป็นการเงินที่ลงตัวเลยทีเดียวเกี่ยวกับเงื่อนไขสัญญาต่างๆที่จะเริ่มเห็นผลลัพธ์เกี่ยวกับความสำเร็จแล้วนั่นเองครับ ส่วนไพ่ใบที่2นะครับจะมีเรื่องราวเกี่ยวกับการเฉลิมฉลองเกี่ยวกับการเงินเกิดขึ้นนั่นหมายความว่าครับคุณจะประสบความสำเร็จการเงินได้ตามเป้าหมายเกิดขึ้นใครนะครับที่เฝ้ารอเกี่ยวกับการเงินอยู่ก็จะสำเร็จในช่วงกลางเดือนนั่นเองครับในช่วงต้นเดือนจะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับเงื่อนไขสัญญาและก็นะครับเกี่ยวกับการคืบหน้าเกี่ยวกับสิ่งที่คุณรอคอยอยู่แต่ในช่วงกลางเดือนมีเกณฑ์การที่คุณจะประสบความสำเร็จและก็ได้รับเกี่ยวกับความสำเร็จเกิดขึ้นแล้วนั่นเองครับฉะนั้นการเงินของคุณในช่วงกลางเดือนกำลังจะเริ่มมานะครับส่งผลทำให้ในช่วงกลางเดือนของคุณการเงินนะครับจะลงตัวกันเป็นอย่างดีใครคาดหวังเงินก้อนใหญ่เงินก้อนโตก็จะสำเร็จเกิดขึ้นใครคาดหวังโชคลาภก็จะเข้ามาเช่นเดียวกันนะครับเพราะไพ่ใบนี้ก็สื่อถึงในรูปแบบของการได้รับการเฉลิมฉลองนั่นหมายความว่าคุณมีเกณฑ์การถูกโชคถูกลาภจนเฉลิมฉลองกันเลยทีเดียวเช่นเดียวกันนะครับเพราะฉะนั้นนะครับในช่วงกลางเดือนใครเฝ้ารอโชคลาภอยู่ก็มีลุ้นเช่นเดียวกันนะครับส่วนใครเฝ้ารอเงินก้อนใหญ่อยู่ก็มีเกณฑ์การสำเร็จที่ชัดเจนเช่นเดียวกันนั่นเองหรืออีกมุมมองนะครับกับการทำนายก็อาจจะสื่อถึงในรูปแบบของกลางเดือนของคุณนั้นนะครับคุณอาจจะมีรายจ่ายเกี่ยวกับการฟุ้งเฟ้อฟุ่มเฟือยการท่องเที่ยวหรือการเฉลิมฉลองอะไรบางอย่างเกิดขึ้นได้ด้วยเช่นเดียวกันนั่นเองครับแต่ก็ถือว่านะครับภาพรวมส่วนใหญ่ก็จะเป็นลักษณะที่ดีมากๆเกี่ยวกับการเงินนั่นเองครับ มาดูกันต่อนะครับสำหรับการเงินของคุณอีกใบหนึ่งก็คือใบที่3นั่นเองครับสำหรับใบนี้นะครับอาจจะดูเงียบๆหน่อยนะครับเรียกได้ว่านะครับช่วงปลายเดือนของคุณการเงินอาจจะอืดๆนิดนึงนะครับจืดชืดนิดนึงไม่ได้นะครับมีอะไรที่พีคๆเหมือนกับในช่วงของกลางเดือนและก็ต้นเดือนนั่นเองครับแต่ก็ไพ่ใบนี้ก็ไม่ได้สื่อถึงในเรื่องราวของการเงินที่ย่ำแย่นะครับเพราะว่านะครับไพ่ใบนี้ก็ยังสื่อถึงในรูปแบบของการที่เรียกว่าถ้าเกิดมีปัญหาต่างๆคุณก็จะมีปัญญาในการแก้ไขการเงินออกไปได้เช่นเดียวกันฉะนั้นนะครับถ้าเกิดใครมีปัญหาเกี่ยวกับการเงินอยู่ในช่วงปลายเดือนคุณก็มีทางออกคุณก็มีทางรอดเกิดขึ้นนั่นเองครับจึงเรียกได้ว่าครับปัญหาด้านการเงินของคุณในเดือนนี้แทบจะไม่มีกันเลยทีเดียวแล้วก็แถมยังได้รับเรื่องราวดีๆเกี่ยวกับการเงินให้คุณได้เจอซะด้วยซ้ำนั่นเองครับต่อมานะครับมาดูกันต่อในเรื่องความรักของชาวราศีธาตุลมกันบ้างนะครับสำหรับความรักของชาวราศีธาตุลมประจำเดือนกันยายนนี้นะครับไพ่ใบแรกปรากฏขึ้นมา ไพ่ใบที่2และก็ไพ่ใบที่3นะครับ ต้องบอกว่านะครับในเดือนนี้ของชาวราศีธาตุลมนะครับจะเริ่มมีเรื่องราวดีๆเกิดขึ้นในช่วงปลายเดือนนั่นเองครับฉะนั้นนะครับคนที่ยังโสดอยู่นะครับถ้าเกิดคุณคาดหวังเกี่ยวกับความรักที่ดีๆแล้วก็คุณจะได้พบเจอกับความรักที่สดชื่นและก็สุขสมหวังเกิดขึ้นในช่วงของปลายเดือนนั่นเองครับจะมีรูปแบบของชีวิตที่จะได้รักดีๆเข้ามาจะได้เจอกับคนที่เข้ามาให้คุณได้เป็นตัวเลือกเกิดขึ้นได้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับเรียกได้ว่านะครับคนที่ยังโสดอยู่นะครับลุ้นได้เลยนะครับเกี่ยวกับในเรื่องของความรักของคุณในช่วงปลายเดือนนะครับส่วนสำหรับในคุณที่ยังโสดอยู่ในช่วงต้นเดือนก็ถือว่ายังไม่ค่อยลงตัวเพราะยังมีลักษณะของการโดดเดี่ยวอยู่เช่นเดียวกันครับกับช่วงในกลางเดือนก็ยังไม่ค่อยลงตัวเกี่ยวกับความรักเช่นเดียวกันนะครับ คราวนี้นะครับมาดูกันต่อสำหรับคนที่มีแฟนอยู่แล้วนะครับสำหรับคนที่มีแฟนอยู่แล้วนะครับของชาวราศีธาตุลมนะครับในช่วงต้นเดือนนะครับในกันยายน ถือว่าเป็นจุดที่คุณจะประสบความสำเร็จเกี่ยวกับความรักเป็นอย่างดี ได้รับการดูแลใจใส่จากคู่รักเป็นอย่างดีเช่นเดียวกันนะครับหรือสื่อถึงในรูปแบบของความรักของคุณ มีจุดลงตัวกันเกิดขึ้น มีความเข้าใจกันเกิดขึ้น หรือนะครับคู่รักของคุณอาจจะประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานและก็การเงินของเขาได้ด้วยเช่นเดียวกัน จึงเรียกได้ว่านะครับในช่วงต้นเดือนนะครับถือว่าเป็นเรื่องราวดีๆเกี่ยวกับความรักเกิดขึ้นนั่นเองครับอาจจะสะดุดบ้างนะครับในช่วงกลางเดือนไพ่ใบนี้ปรากฏขึ้นนั่นหมายความว่าความรักของคุณอาจจะมีความไม่เข้าใจ หรือสิ่งที่คุณตั้งเป้าอยู่เกี่ยวกับความรักของคุณนั้น อาจจะยังมีจุดของการขัดแย้งกันอยู่ หรือไม่เป็นไปตามเป้าหมาย ไม่ค่อยมีความคืบหน้าสักเท่าไหร่นั่นเองครับเรียกได้ว่านะครับในช่วงกลางเดือนของคุณนั้น ความรักอาจจะมีความจืดชืดจืดจาง ไม่ค่อยเข้าใจกัน อาจจะมีจุดของการไม่ค่อยลงตัวกัน และก็อาจจะมีเรื่องราวของการขัดแย้ง ทะเลาะกันเกิดขึ้นได้ด้วยเช่นเดียวกัน ก็ต้องระมัดระวังนิดนึงครับ เกี่ยวกับความสัมพันธ์เกี่ยวกับความรักของคุณในช่วงกลางเดือนนั่นเองครับและในช่วงปลายเดือนนะครับความรักของคุณก็จะกลับมามีความชื่นมื่นกันอีกครั้ง คุณจะได้รับสิ่งดีๆเกิดขึ้น จะได้รับของขวัญของฝากที่ถูกใจจากคู่ครองคุณได้ด้วยเช่นเดียวกัน เรียกว่าในเดือนนี้ของคุณนั้นนะครับ ความรักก็จะพัฒนาขึ้นนะครับในช่วงของปลายเดือนนั่นเอง และก็นะครับอีกอย่างหนึ่งก็ยังสื่อถึงในรูปแบบของความรักที่จะมีเกณฑ์การเฉลิมฉลอง มีความสุขร่วมกัน แล้วก็มีเกณฑ์การได้ใช้ชีวิตร่วมกันกันเป็นอย่างดี มีเป้าหมายในอนาคต มีการวางแผนเกิดขึ้นเกี่ยวกับความรักที่จะมีความคืบหน้า และก็เติบโตขึ้นในอนาคตนั่นเองครับ จึงเรียกได้ว่านะครับความรักของชาวราศีธาตุลมในเดือนนี้ ก็ถือว่านะครับเป็นความรักที่ดีกันเลยทีเดียว ไม่ว่าจะเป็นคนที่โสดอยู่ที่คุณจะสามารถลุ้นได้ในช่วงปลายเดือน ส่วนคนที่มีคู่อยู่แล้วอาจจะติดขัดแค่ในช่วงกลางเดือนเท่านั้นนะครับ แต่ภาพรวมตลอดทั้งเดือนก็ถือว่ายังดีอยู่นะครับเกี่ยวกับความรักของคุณนั่นเอง และนี่แหละครับก็คือดวงชะตาของชาวราศีธาตุลมในเดือนกันยายนนี้นะครับ ซึ่งได้แก่ชาวราศีกุมภ์ ราศีตุลและก็ชาวราศีมิถุนนั่นเองครับ ต้องบอกว่าในเดือนนี้ของคุณนั้นนะครับ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องการเงินที่จะมีเกณฑ์การที่จะได้รับความสำเร็จเกิดขึ้น ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องการงานที่คุณจะมีเกณฑ์การเติบโตมากขึ้นนะครับ กว่าเดิมเกี่ยวกับการงานของคุณ มีเรื่องราวดีๆเกิดขึ้นให้คุณได้เจอ เกี่ยวกับอนาคตด้านการงานของคุณที่คุณจะได้พบเจออนาคตที่ดีกว่าเดิมนะครับ หรือถ้าเกิดคุณคาดหวังเกี่ยวกับตำแหน่ง หรือคาดหวังกับเจริญเติบโตแล้วก็ในเดือนนี้ด้านการงานของคุณก็ถือว่าเป็นจุดที่ลงตัวกันอย่างมากกันเลยทีเดียวนะครับ ฉะนั้นนะครับเรียกว่านะครับในเดือนนี้ในเรื่องราวทั้ง 3 อย่างของคุณก็ถือว่าเป็นจุดที่ลงตัวกันในทุกเรื่องราวกันเลยทีเดียวนะครับสำหรับชาวราศีธาตุลมประจำเดือนกันยายนนี้นั่นเอง แล้วมาพบกันใหม่ในเดือนหน้านะครับ